มาดูรถสไตล์ผู้บริหารนะครับท่านผู้ชมสำหรับคันนี้เลย Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G โฉม All New นะครับ ปี สองพันยี่สิบ เลยคันนี้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่น กิโลเมตรเท่านั้นนะราคาตั้งขายเพียงแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับนะราคาหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยออปชั่นมาครบแน่นอนนะครับคันนี้ฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นรับประกันโครงสร้างให้ทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไม้นะครับใครอยากชมรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมนะครับดูคลิปนี้ให้จบห้ามพลาดเลยนะครับ สวัสดีครับสวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกท่านนะวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับต๊อบรถมือสองอีกเช่นเคยนะครับอยู่กันอีกแล้วนะครับที่บริษัทเพชรยนต์นะครับซอยเสรีไทยหกสิบแปดแยกที่หนึ่งเขตมีนบุรีกรุงเทพนะครับวันนี้นะครับผมมีรถสไตล์ผู้บริหารเข้ามาใหม่อีกหนึ่งคันเลยนะมานำเสนอนะครับสำหรับคันนี้นะครับ Toyota Camry สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับปี สองพันยี่สิบ เลยคันนี้กับเลขไมล์วิ่งไปเพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน กิโลเมตรเท่านั้นนะครับนะราคาป้ายแดงบอกเลยล้านสี่ล้านห้านะสำหรับคันนี้นะราคาตอนนี้เหลือแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับราคาหายไปแล้วครึ่งหนึ่งเลยนะครับฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสี่พัน บาทเท่านั้นนะครับใครอยากชมรายละเอียดตัวรถคันนี้นะครับเดี๋ยวผมพาไปชมในคลิปนี้กันนะครับมาด้านหน้ากันก่อนนะครับไฟด้านหน้าเขามาได้เป็นแบบโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะครับมาพร้อมไฟ Daytime Running Light ให้ครบตัวรถนะครับได้เป็นสีดำด้วยนะครับบอกเลยดุดันแน่นอนสภาพสวยนะครับเซ็นเซอร์ด้านหน้าเขามีมาให้ถึงสองจุดเลยแล้วก็มาพร้อมไฟตัดหมอกคู่หน้าเป็นแบบ แอล อี ดี แล้วเรียบร้อยนะครับป้ายทะเบียนนี้เลยนะครับแปดเก้าเจ็ดสามนะครับเพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆนะครับรีบจัดรีบจองก่อนที่จะติดจองนะครับเพราะราคาถูกกว่าป้ายแดงไปแล้ว ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะสำหรับตัวนี้นะครับรับประกันโครงสร้างให้ทุกจุดนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีหรือว่ากอไม้มาแน่นอนนะครับเป็นรถเข้าใหม่นะครับแล้วก็ด้านล้อแม็กสเปคเดิมโรงงานเลยสีบรอนซ์แบบนี้เป็นแม็กขอบสิบหกดิสเบรกมีมาให้ถึงสี่ล้อเลยนะครับยาง Bridgestone ด้วยปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับยางเพิ่งเปลี่ยนมาสดๆร้อนๆนะครับเอาไปใช้งานยาวๆแน่นอนนะไม่ต้องกังวลเลยนะครับแล้วก็นะครับคันนี้ติดฟิล์มมาแล้วรอบคันนะครับมาพร้อมนะครับกระจกแบบปรับพับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวแบบ แอล อี ดี มาให้ในตัวเรียบร้อยนะครับกระจกด้านข้างนะครับได้เป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับกระจกแท้เดิมทุกบานนะครับติดฟิล์มแล้วรอบคันด้วยนะครับมือเปิดเข้ามาได้เป็นแบบโครเมียมมาพร้อมปุ่ม Smart Entry ด้วยนะครับเดี๋ยวพาดูภายในกันนะครับ ด้านภายในนะครับเขาจะได้มาเป็นแบบเบาะหนังปรับไฟฟ้าคู่หน้าเลยนะครับสำหรับตัวนี้ สองจุดศูนย์ จี Option มาไม่แพ้กันเหมือนกันนะสำหรับใครอยากได้รถ เบนซินล้วนหรือเป็นตัว สองจุดห้า ไฮบริดนะครับผมมีนำเสนอนะที่บริษัทเราตอนนี้ Camry ก็มีเข้ามาเยอะนะไฮบริดก็มี สองจุดห้า ไฮบริดมีเยอะเลยนะตัวนี้นะครับเป็น สองจุดศูนย์ จี โฉม New ได้เบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้าแล้วเหมือนกันเดี๋ยวพาดูด้านภายในนะครับว่าได้ออปชั่นอะไรไปบ้างนะครับนี่คันนี้เลขไมล์เพียง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านมาพร้อม multifunction แล้ว cruise control มีครบเลยคันนี้นะหน้าจอคันนี้ได้เป็นแบบ touch screen แล้วด้วยมาพร้อมกล้องมองหลังนะครับสวยๆแบบนี้เลยใครได้ไปคุ้มแน่นอนเดี๋ยวผมใส่เกียร์ถอยให้ดูนะครับ นี่หน้าจอ touch screen กล้องมองหลังเส้นกะระยะมีมาให้พร้อมเลยคันนี้ เป็นเกียร์ออโต้ด้วยคันนี้พวงมาลัยหุ้มหนังสภาพสวยยังไม่มีช้ำเลยนะครับ เราเราดูแลให้หมดทุกอย่างเลยนะครับคันนี้บอกเลยว่ามี wireless charger มาให้ด้วยนี่นะ wireless charger มีมาให้ครบนะที่เก็บของด้านล่างตรงนี้ก็สามารถเก็บได้นะครับ ที่วางแก้วน้ำสองใบตรงนี้กุญแจเป็น keyless แบบนี้แล้วนะครับ กุญแจสำรองครบนะครับ ใครต้องการจัดได้นะครับคันนี้เบรกมือไฟฟ้าออโต้เบรกโฮให้ครบนะ ตรงนี้ที่วางพักแขนใหญ่ ๆ แบบนี้นะครับ เปิดออกมาก็จะมีที่เก็บของสัมภาระด้านล่างตรงนี้ให้ครบเลยนะครับ มีไฟ ambient light ให้ครบด้วยนะสำหรับตัวนี้นะตรงนี้คอนโซลได้เป็นลายไม้แท้เลยนะ บอกเลยว่าสวยจัดจ้านแน่นอนนะด้านบนเป็นหนัง soft touch นุ่มๆแบบนี้นะครับนี่แล้วก็กระจกมองหลังนะครับ ตัดแสงออโต้แล้วเรียบร้อยนะครับ คุ้มมากๆราคานี้นะครับ ด้านบนหลังคาเขาไม่มีรอยช้ำไม่มีรอยดำจริงๆนะคันนี้ เข้ามาใหม่ใหม่กริบแน่นอนนะครับ เหมือนสภาพออกป้ายแดงมี Wireless Charger มีรูเสียบ Power Outlet ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ให้ครบนะตรงนี้นะครับด้านตรงนี้นะครับก็จะมี เปิดฝาท้ายจากด้านในได้ Push Start นะครับโหมดกันล้อลื่นไถล off run มีมาให้ครบแล้วก็เป็นที่เปิดฝาถังนะครับ คันนี้ไม่แน่ใจนะ คันนี้มี Blind Spot Sensor ด้วยนะครับ ให้ดูนะครับที่ข้างกระจกนะครับจะมี Blind Spot Sensor แจ้งเตือนรถแซงให้นะครับ มีระบบช่วยถอยให้ด้วยนะคันนี้นะมี Memory Set นะครับให้ด้วยนะสามารถเซตเบาะได้นะครับคันนี้นะตรงนี้เดี๋ยวเราดูแลเก็บงานให้นะครับ ภายนงภายในคือสวยแน่นอน กระจกมี central lock นะครับ มาพร้อมกระจกออโต้สี่บานเลยนะครับนะแล้ว body โครงสร้างตัวรถนะครับ ผมพาดูนะครับก็คือเดิมๆหมดทุกจุดนะครับ หัวน็อตเนียนใสทุกจุดไม่มีแกะไม่มีขยับ ภายในสวยสะอาดสะอ้านนะครับ รถเพิ่งเข้ามาใหม่นะครับ รับประกันโครงสร้าง body เดิมแน่นอนนะครับนะพามาดูเหมือนพี่ๆมาดูที่บริษัทเองเลยนะครับแล้วก็มาดูด้านหลังนะครับ ฝั่งผู้โดยสารนะครับ นั่งสบายแน่นอนช่วงล่างนิ่มนวลนะครับคันนี้นะเป็นเบาะหนังสามหมอนแอร์หลังมีมาครบนะสำหรับตัวนี้นะครับแอร์หลังก็มีมาให้ครบ ด้านบนหลังคาสภาพสวยสะอาดสะอ้าน body คือเดิมหมดนะครับนะแล้วก็บ้านม่านด้านข้างได้เป็นแบบ manual นะครับบ้านด้านหลังเขาจะได้เป็นแบบไฟฟ้าแล้วนะสภาพโครงสร้าง body ก็คือเดิมหมดนะครับ ยันแผงประตูเลยนะครับนะพาดูได้หมดนะครับดิสเบรกสี่ล้อนะครับนะสวยงามนะครับ รอยตรงนี้อาจจะเป็นรอยเหมือน เออรอยเมจิกหรืออะไรตรงนี้เล็กๆน้อยๆนะไม่ต้องห่วงเดี๋ยวเราดูแลให้หมดนะครับมาพร้อมดิสเบรกสี่ล้อเลยนะครับข้อตรงข้อต่อตัวรถนะครับ ไม่มีอ้าเลยนะครับ ตรงนี้นะครับดูได้หมดแนบชิดสนิทแบบนี้นะครับไฟด้านท้ายเขามาได้มาเป็นแบบ แอล อี ดี Light Guiding นะครับมาพร้อมเซ็นเซอร์ด้านท้ายมาให้ถึง สี่ จุด กล้องมองหลังมีมาครบเลยนะสำหรับตัวนี้ แล้วก็กระจกด้านหลังนะครับ ยังแท้เดิมทุกบานมาพร้อมไฟเบรกดวงที่ สาม ไล่ฝ้าให้ครบ กระจกแท้เดิมทุกบานจากโตโยต้านะครับ ไม่มีการแตกไม่มีการเปลี่ยนมาแน่นอนนะครับเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูนะครับ เปิดออกมานะครับ ด้านท้ายตรงนี้ จะมีที่วางสัมภาระให้นะครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ได้ไปคุ้มแน่นอนนะครับ ตัวนี้นะเดี๋ยวเราทำการติดตั้งให้นะที่วางสัมภาระแต่ดู body ตัวรถก็คือเดิมหมดนะครับ โครงสร้าง body ตัวรถ ไม่มีแกะไม่มีขยับเลยรอยซีลทางมะพร้าวแบบนี้คือเดิมหมดนะครับนะแล้วก็มียางอะไหล่เครื่องมือแม่แรงให้ครบนะครับภายในสวยสะอาดสะอ้านแน่นอนนะครับนะวงโครงสร้าง body ตัวรถคือเดิมหมดนะครับนะให้ดูได้หมดทุกจุดเลยคันนี้สภาพสวยจริงไฟด้านท้ายไทโคอิโตะนะครับไฟท้ายยังแท้นะครับนะไม่มีการเปลี่ยนไฟท้ายมาแน่นอนผมรับประกันให้นะครับสวยทุกจุดเลยคันนี้สีดำด้วยนะครับใครได้ไปมีแต่คุ้มกับคุ้มราคาแค่ เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นฟรีดาวน์คันนี้ผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน บาทเท่านั้นนะครับเดี๋ยวพาดูด้านภายในฝั่งนี้กันต่อนะครับ ด้านภายในฝั่งนี้นะครับเขาได้มาเป็นเบาะหนังปรับไฟฟ้าแล้วเหมือนกันไฟ ambient light หล่อๆแบบนี้ครบๆแน่นอนนะครับนะที่วางสัมภาระตรงนี้เก็บของได้นะครับตรงนี้อันนี้ก็จะมี book service ให้ครบคันนี้เข้าศูนย์มานะครับระยะต่อไป หนึ่งแสนสามหมื่น โลนะเพิ่ง หนึ่งแสนสองหมื่นสี่พัน โลก็เพิ่งถือว่าเพิ่งเข้ามาได้ไม่นานนะเพิ่งเข้าศูนย์เช็คระยะมาได้ไม่นานนะสำหรับตัวนี้นะครับแล้วก็ด้านที่หัวน็อตด้านฝั่งนี้กันนะครับโครงสร้าง body ตัวรถเดิมๆนะครับไม่มีแกะไม่มีขยับโลโก้มอกชัดเจนนะครับแล้วก็แผ่น เลขเครื่องนะครับแผ่นเพจเลขตัวเครื่องเลขตัวถังเดิมๆจากเหมือนป้ายแดงเลยนะครับภายในสวยนะครับราคาหั่นครึ่งไปเลยนะครับคันนี้ถูกกว่าป้ายแดงครึ่งหนึ่งนะครับถ้าใครสนใจรถปี สองพันยี่สิบ เลยคันนี้รถปีใหม่ไม่แค่ หนึ่งแสนสองหมื่น โลนะครับเดี๋ยวพาดูชมห้องเครื่องกันต่อนะสำหรับคันนี้ มาต่อกันที่เครื่องยนต์นะครับคันนี้เป็นเครื่องยนต์สี่สูบนะเป็นเครื่องยนต์เบนซินล้วนเลยนะครับเครื่องยนต์ วี วี ที ไอ ดับเบิลยู นะครับหนึ่ง สองพัน ซีซีนะคันนี้ สองพัน ซีซี หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้าก็สภาพเครื่องยนต์นะครับก็คือเดิมๆหมดเลยนะครับเรายังไม่ได้ทำการปรับสภาพนะครับขนาดยังไม่ได้ล้างไม่ได้ปรับสภาพนะคันนี้เพราะเพิ่งเข้ามาใหม่นะสภาพเครื่องยนต์เหมือนแบบว่า ป้ายแดงจริงๆนะครับนะเราเดี๋ยวทำการล้างขัดขัดสีปรับสภาพทำสปาก่อนส่งมอบแน่นอนนะครับแล้วบอกเลยว่าได้ไปสวยกว่านี้แน่นอนคุ้มแน่นอนนะครับเครื่องยนต์ก็คือเดิมๆนะครับเราไม่มีตัดแต่งหรือว่า modify เครื่องใดๆทั้งสิ้นนะครับเครื่องยนต์เดินนิ่งแบบนี้นะครับไม่มีน้ำมันเครื่องไหลเยิ้มแน่นอนนะครับแห้งสนิทแบบนี้นะครับนะเครื่องยนต์ไม่ดังนะครับแล้วก็คันนี้บอกเลยว่าแรงมากๆ สองจุดศูนย์ ตัว G นะครับ ซุ้มโช้คนะครับยางอยู่ในสภาพดีพร้อมใช้งานแน่นอนน้องๆเหมือนสภาพป้ายแดงนะครับโลโก้นะครับด้านบนหัวน็อตแต่ผมให้ดูดูด้านหัวน็อตก่อนนะครับไม่มีแกะนะครับไม่มีขยับเลยฝากระโปรงด้านบนยังอยู่ในสภาพดีน้องๆเหมือนป้ายแดงนะครับนี่คำเตือนชัดนะครับแล้วก็รอยซีลด้านบนก็คือเดิมๆเอาเล็บเล็บจิกเข้าได้เลยแนวนิ่มๆแบบนี้นะครับแล้วก็หัวน็อตด้านนี้เหมือนกันนะครับก็สภาพสวยเหมือนออกป้ายแดงใหม่ๆนะครับได้ไปราคาที่สอง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับผ่อนเริ่มต้นเพียงเดือนละ หนึ่งหมื่นสามพัน นะครับรายได้คันนี้ สองหมื่นหกพัน ขึ้นไป สองหมื่น สองหมื่นหกพัน ขึ้นไปออกคนเดียวจบนะครับไม่ต้องมีคนค้ำนะครับไม่ต้องมีคนกู้ร่วมเลยนะครับ body โครงสร้างก็คือเดิมหมด ไฟด้านหน้าเขายังเดิมๆนะครับไม่มีตัดต่อหรือตัดแต่งแก้มด้านซ้ายด้านขวานะครับไม่มีดุ้งไม่มีเบี้ยวแน่นอนนะแถมรับประกันเครื่องเกียร์ให้ด้วยคันนี้นะครับหนึ่งปียี่สิบ สองหมื่นกิโลเมตรนะหนึ่งปี สองหมื่นกิโลเมตรนะครับสามารถซ่อมศูนย์ได้เลยแล้วก็แถมบริการช่วยเหลือฉุกเฉินให้ด้วยนะครับหนึ่งปียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครับบอกเลยว่าคุ้มมากๆนะครับจัดไฟแนนซ์ฟรีเลยทั่วประเทศไทยนะครับอยู่ต่างจังหวัดผมมีเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์วิ่งไปเซ็นให้ถึงที่บ้านเลยนะครับฟรีดาวน์ได้คันนี้จัดได้เต็มเลยนะดอกเบี้ยถูกด้วยเริ่มต้น สองจุดสามเก้า เท่านั้นนะไม่อยู่ต่างจังหวัดนะครับไม่สะดวกรับรถนะครับผมมีบริการรถสไลด์ ส่งถึงหน้าบ้านพี่ๆด้วยนะครับ บอกเลยว่าครบจบในที่เดียวแน่นอนนะครับนะสำหรับคลิปนี้นะใครชอบใครชอบฝากกดไลค์นะครับ กดแชร์ฝากกดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้หน่อยเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้าเป็นรถรุ่นอะไร ผมมาอัปเดตให้พี่ๆดูนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ